อ้าว
ไม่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 
บอกเหมือนก็โดนด่า อะไรครับเนี่ย
ไม่เมื่อกี้กูพูดกับเพื่อนข้างนอกจอไม่ได้ว่ามึงใครเขาจะกล้าว่าคุณคีกันครับไม่มี
อ้าว
ไม่มี
ออกจอให้หมด ตัดออกอากาศออกให้หมดเลย
<laughs> เฮ้ยเจอ เจอคนผมดำแล้ว
เจอคนผมดำ
<laughs> จำชื่อไม่ได้
อุ๊ย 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 เจอแล้ว เจอแล้ว
เป็นตัวอะไรเป็นตัวอะไร
เจอแล้ว เจอแล้วเจอคนผมขาวผมดำ
เจอฮัน โอ้โห
ผมดำเหมือนกัน ผมดำเหมือนกัน
สรุปดำหรือขาว
ดำ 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 ดำ
ดำเลยนะ
อืม ยาแก้ไอเลย
<laughs> ดำดำ เออตัวอะไรวะโอ้ดำจริงๆด้วยวะเฮียแล้วมันเอาอีกามาล็อกเครื่องกูตรงนี้
พี่ผมไปแล้วนะ ไปก่อนนะ
คีมึงต้องรอดวะกูเชื่อใจมึง กูคงไม่สนใจอีกาละอ้าวอีกาหายพอดี ไม่เป็นไรคี หาเครื่องตึงๆ
อุ๊ย จะกด
คี
คุมให้มันไปไกลกว่านี้ไม่ได้เหรอ โถพลาดเมื่อกี้กดหนึ่งช้าไปหน่อย
โถ ไม่เป็นไรคี
เสียเกรด
ไม่เป็นไรนะคี
ไม่เป็นไปดังที่คิดไว้เลย
เป็นไปดังกลอุบาย ใครอยู่ใกล้มึงสุดบอกเลย
เฮ้ยพี่เน็ก
โอ้ไม่ใช่กูละ ไม่ใช่แล้วมันเป็นพี่เด็กอะไรเนี่ยเขาอยู่ใกล้มึงทั้งสองคน
เน็กใกล้สุด เพราะคนอื่นเขาโดนไล่อยู่
อ๋อไปช่วยกันอะไรวะอะไรวะเนี่ย
<chuckles>
อืม
<chuckles>
ทันทันไม่ต้องห่วง
เห็นไหม คนอื่นเขาอยู่ไกลกัน เออ
เออ ไป let's go ปาแมน
ไป
เดี๋ยวไปรอฮิวด้วยเลยนะตึงๆแอบแอบไว้ก่อนนะจูๆไว้
ไม่ต้อง ๆ
เฮ้ย
พี่ไปปั่นเลย
ไม่เอาอย่าให้จ่อยฮิวไม่เอากูจะฮิวเองกูฮิวแล้วไอ้จ่อยอีก มันยังฮิวไม่ได้คี เฮ้ยเฮ้ย คีอยู่ไหนวะ สะบัดเมาส์หนีด้วย อืม
<chuckles> ใช้ให้หมดอะ โควตา
ไป ลุยพวกเรา เร่งปั่นเร่งปั่น เออ อีกาวาร์ปมาเนี่ยคือเจอทั้งจ่อยเจอทั้งหมอแล้วเนี่ย โอ้โหจ่อยมาทำร้ายกูวะวิ่งหนีด้วย
หือ มันช็อตแล้วมันไม่มีเสียง
ใช่ไหมกูเชื่อใจนะ
อืมเชื่อใจผมสิ
โอเค โอเคเชื่อเชื่อเชื่อ โอ้ย
<chuckles>
มันเห็นกูไหมวะไม่เหลือ
เขาว่าทำไมคอนโซลหาย เจอผมดำไม่ใช่ไหม
ดำเลยอ่ะ
อุ้ยตกใจ
เฮ้ยเอ้ยมันไอ้ที่กูกูโดนช็อตตอนไหนวะเนี่ยไม่เอ้ย
<laughs>
จะผิดไหมถ้ากูจะทวงบุญคุณตอนนี้ช่วยกูด้วย
เฮ้ย พี่เป็นหมอ
ช่วยกูด้วย ช่วยด้วย
รอ นั่งเก้าอี้ก่อนสิ
นี่ไงอยู่ตรงนี้เลยเก้าอี้ใกล้ๆเธอเนี่ย
เออแป๊บหนึ่งสิเห็นนั่งเก้าอี้แล้วก็กำลังไปนี่ไง
บ้าเอ่ย
มันว้าไปแล้วใช่เปล่า
ไม่เลยเฝ้าเลยรอบนี้แบบยิ่งกว่าเฝ้าอ่ะ ทำไมกับไอคีมันไม่เฝ้าอ่ะ
ผู้อย่างรู้ไปแล้วผู้อย่างรู้ไปแล้วพี่ไม่ต้องไปแล้ว
เฮ้ยมันไล่มันไล่ผู้ยังรู้มันไล่ผู้ยังรู้
เอาเหรอ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
อืมกำลังจะไปปั่นเลย
ไอ้ผู้ยังรู้ตรงหลิงมาเลย
เอาเอากลับไปปั่นดีกว่ากลับไปปั่นดีกว่าผู้อย่างรู้เขามีนก
ผมผู้ยังรู้เออนั่นแหละจุกจุกเออเออโดนแล้วหนึ่งฮิตเราแม่เรามันทำไมมันไปโดนตรงนั้นวะ
เมื่อกี้คือเชียร์ผู้อย่างรู้
ก็เออเชียร์ผู้ยังรู้ <laughs> อะไรวะเนี่ยแล้วกูโดนโอ้โห
อุ๊ยนึกว่าเชียร์ฮัน
ไปแล้ววิ่งแล้ว โอ้โห ว่าไงผู้ยังรู้ขอลากหน่อยจังหวะนี้ โอ๊ย งั้นก็
มัวแต่เชียร์เมื่อกี้ลืมดูปั่นเลยแตกเกต
กันกัน เฮ้ยมันเอาไอ้บิงมาไอ้บัดซบเอ้ย
จง
มึงเป็นอีกามึงจะเอาบิงมาอีกเหรอเนี่ยชีวิตมึงทำด้วยอะไรวะเนี่ยจิตใจทำด้วยอะไรเออ ลาก่อนคีลาก่อนผู้อย่างรู้ลาก่อนนักจิต
บ๊ายบายพี่ผมยังไม่ลืมพี่เลย
เว้งเอ๋ยกูว่าแล้วอยู่ข้างจ่อยแม่งมรณาจริงๆด้วยเออ เดี๋ยวจะไปนั่งเชียร์นะเพื่อนๆ ตามติดชีวิตฮันดีกว่า ตอนนี้ฮันอยู่ ที่เดิมเลย ที่ที่จ่อยมันเคยอยู่ จุดเริ่มต้น ของโศกนาฏกรรมนี้ ว่าวิ่งน่ารักจังเลย วิ่งต่อ
อยู่ไหนแล้วนะ
<laughs> อยู่ไล่นักจิตอยู่อยู่ที่เดิมเลย ที่ที่จ่อยมันเคยปั่นเฮ้ยมันทำอ๋อตาแดงอ๋ออ๋อจุดกันแล้วเหรอ
จุดแล้ว
เอาฮันไปไหนวะนะ เอาฮันหาย เอาวะจำนวนคู่ละศูนย์ อยู่ไหน ต้องไปดู อยากดูต้องตามไปดู
<laughs>
โอเค
<chuckles>
ทำไมต้องเป็นมึงอีกแล้ว
โอ้เบบี้ชาร์กตืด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 
ฉันไม่ได้ช่วยนายให้นายมาล้มตรงนี้นะคี เชื่ออะไรวะเนี่ย
ตีปังอยู่ที่เกต
มีจ่อยไหมเอาจ่อยมาช่วย
เฮ้ยไม่มีจ่อยพังหมดแล้ว <chuckles>
โอ้บอกแล้วอย่าใช้ฮิวไม่เชื่อ
<chuckles> โดนตีไปต้นเกมมันพลาดต้องบอกอยู่ <chuckles> ไม่ฟังเลย
ฟังโซเวยก็โดนแล้วน่ะไอ้เว้ย
เฮ้ย
โอ้ เฮ้ยไอ้นั่นมันเนียนไอ้นั่นช่วยมึง เออ
ไปเลย มุ่งหน้า
สู่แกนไลน์
สู่ลกโปงิมันวางอีกาไว้อะ <chuckles> ทำไมอะ
มันฉลาดมึง อีกามอยู่แป๊บเดียวคีสิบห้าวิเอง หรือเปล่าวะ
<chuckles> เอ้าทำไมพี่ให้ข้อมูลอย่างเงี้ย
เฮ้ยมันมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาตรงประตูนั้น ประตูที่มึงกำลังนั่งอยู่
ไม่มีไม่มีประตูนี้ไม่มี
ใช่ไหมกูจะรอดู ตอนนี้มันหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ยอีกาหายมึง กูว่าประตูเดิมปลอดภัยวะมึงเชื่อกูไหม เฮ้ยเอาวะอันนี้จะร่วมมือเหรอเดินร่วมมือ
ไปเลยไปเลยไปให้หมด
ถ้าเป็นร่างร่างแบบ ไร้กายเนื้อแล้วแบบ มันไม่มีเราตีบิวแล้วแปลกๆ
อุ้ย <chuckles> มีดนตรีมันเคาะมาปึ้งเมื่อกี้
นักกิจโดน ประตูใหญ่เปิดแล้ว เฮ้ยมันอีกาตาแดงตาไม่แดงนะ ไอ้นั่นไปแล้วผู้อย่างรู้รอดแล้วมึงเหลือมึงคนเดียว มันกำลังเลงอีกาใส่มึงอยู่มันรอหัวมุมกูว่าแล้ว
<chuckles> ไม่เนียนเหรอ
กูบอกแล้วว่าประตูเดิมปลอดภัย
<chuckles> ใช้ร่างปลอมไม่เนียนเหรอ
ไม่เนียนนะดิมึง มันมาร์คหัวมึงอ่ะโถเว้ยล็อกคนเดียวเอง
อุตส่าห์เอาอุปกรณ์นักมายากลมา
นั่นแหละครับท่านผู้ชม